อ่ะเรากับใน map Pet Sim ต่อทุกคนผ่านมาแล้วทั้งหมดประมาณสี่วันเออทุกคนจะว่าพี่สุ่มฮิวได้ทั้งหมดกี่ตัวในสี่วันที่ผ่านมานี้สี่วันที่ผ่านมานี้นะคือพี่สุ่มฮิวได้ทั้งหมดประมาณเออกี่ตัวเอ่ยสามตัวเอ้ยไม่ได้สุ่มดิเขาเรียกว่าเออเล่นมินิเกมทุกคนได้รับจากเออไอเขาเรียกว่าอ่ามินิเกมยีดอเพกอืมประมาณนี้วิธีการเล่นมันคล้ายๆกับเออยีดอเพกใน Pet Simulator X เลยก็เลยพี่เรียกว่ายีดอเพกแล้วกันอ่ะวันนี้แป๊บหนึ่งนะไทนิกก็ยังไม่ได้เลยคือมันได้ยากมากทุกคนส่วนฮิวก็ตั้งแต่อัปเดตมายันเออตอนนี้ผ่านมาสี่วันพี่เพิ่งได้แค่สามตัวนะตอนนี้มีหนึ่งแสนหกโอ้โหจริงดิแล้วเออแล้วประเด็นคือตอนนี้พี่ได้เออไกลสูงสุดก็คือสองล้านทุกคนถ้าสมมติน้องคนนี้เขาไม่ให้เออตัวละครพี่มานะ <laughs> คือปกติอะความไกลแบบเออยังไงดีถ้าจะไม่มีคนช่วยของพี่มันจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งแสนถึงสองแสนทุกคนแต่ตอนนี้น้องเขาให้เจ้าแคทเออกิดแคทมามั้งถ้าจะไม่ผิดแป๊บนึงนะเนี่ยกิดแคทมี damage อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ก็โอ้โหมันจะ thank you มากน้องโอ้โหถ้าน้องไม่พี่มานี่พี่คงอยู่ได้แค่นี้แหละไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นหรอกอ่าแป๊บนึงนะเออเซตไหนวะที่เอาไปเล่นอ่าเซตนี้ก็ได้ตอนนี้ strength พี่คือประมาณเก้าแสนเออก็แสนห้าโดนปลาหนึ่งรอบก็น่าจะเออน็อกรอบได้หนึ่งครั้งหรือมั้งอ่าแป๊บนึงฟืบอุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ย trick shot ได้เลยน่าจะไกลขึ้นนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดต่อสิบอืมสี่ต่อสิบถ้าสมมติพี่เอ้ยฟืบอ่าโอเคได้หนึ่งล้านสี่พี่ต้องเก็บสะสมลูกออฟไปเยอะๆแล้วประเด็นคือตอนนี้พี่ยังสุ่มไอ้ตัวนี้ไม่ได้เลยไอ้มันมันมันคือกาแล็กซี่ป่ะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะสุ่มยากมากทุกคนในตลาดไอ้มันมีเจ้าอ่ามันมันมันชื่ออะไรวะฮิปโปเมลอนไหมถ้าจำไม่ผิดอะราคา สามร้อย เอ็ม อะโคตรแพงเลยแล้วก็อันนี้คือพี่ต้องใช้เอยลูกออฟ ห้าพันถึงเอออัปเกรดได้โอ้โหเยอะชิบหายเลยแล้วประเด็นคือแม่งมันมันเกิดมาช้าเกินทุกคนมันไม่ได้เกิดเร็วขนาดนั้นน่ะอ่ะงั้นพี่ขออนุญาต เอ เอฟ เค สักแป๊บนึงกันแล้วก็ดูดิว่าเราจะได้เจ้าฮิวเพกมาไหมแล้วขาดอีกแค่สาม point แล้วก็จะได้แล้วแป๊บหนึ่งขออนุญาต boost รองเท้าก่อนมีไหมรองเท้าไม่มีเลยเหรออ่าเดี๋ยวพี่เปิดกล่องเก็บหน่อยแล้วกันไหนๆก็มีเออมีกี่กล่องอะมีห้าร้อยกล่อง เอ เอฟ เค มายังไม่ได้เปิดเลยห้าร้อยกล่องอ่าครับแป๊บหนึ่งอือฮึอ่ะโอเคอ่ะไปทุกคนห้าร้อยกล่องดูดิว่าเราจะได้ฮิวเพิ่มไหมไป เอ เอฟ เค ยาวได้เลย อ่ะโอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยไหนเขาดูสิว่าได้อะไรมาบ้างครับได้ฮิวไหมไม่ได้มาเลยโอเคไม่เป็นไรอ่าแล้วรองเท้าพี่ได้มาตั้งกี่คู่เลยยี่สิบสามใช้มาสักห้าแล้วกันไหนๆก็ไม่ได้แล้วเออมันเหลือประมาณสาม point ไปทุกคนพี่ขออนุญาต เอ เอฟ เค ตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งดูดิว่า เราจะได้ไหมถ้าสมมติพลาดปุ๊บพี่ก็จะช่างหัวมันเลยพี่จะไปหาซื้อฮิวเพิ่มอะไรประมาณนี้ไป เอ พี ยาวๆได้เลยแป๊บหนึ่งเพื่อเต็มร้อยฟึบโอกาสที่เออไอพวกคิวมันเออมันจะ drop ออกมาตามทางนี่มันค่อนข้างยากนะไม่ได้กล่องเก็บอะทุกคนอ่ะไปทุกคน เอ พี ยาวๆได้เลย ไป เอ๊ะเดี๋ยว อืม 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 เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ทำไมมันหมายความว่าไง <laughs> มันก็เออเต็มหลอดนะทุกคนเมื่อกี้เออทุกคนเห็นไหมแสดงว่ามันเป็นระบบจงใจของเกมแน่เลยว่ามันอยากให้เราพลาดอืมคุณเพสตันอืมคุณนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆ <laughs> เฮ้ยคือเมื่อกี้มันเต็มเออมันมันเต็มหลอดตรงนี้นะคือมันมีโอกาสที่จะยังไงดีอ่ะมันน่าจะไปไกลกว่านี้ดิถ้าไปหนึ่งพลาดวะเหลี่ยมคุณเพสตันแม่งเยอะชิบหายเลยอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวพี่เออไป trading มาซ่ากันดีกว่าแล้วก็ลองไปหาซื้อไอ้เจ้าไอ้ฮิวบาสเกตบอลดูยังไม่เชื่อเลยนะบาสเกตคุกกี้โอเคไปทุกคนไป trading บาซ่ากันดีกว่าสำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะมีระบบ cloud phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง และสำหรับใครที่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะ ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย โอ้เนี่ยทุกคน นี่ขนาดตัวรองจากเจ้าไอ้กิจป๊อปเนี่ยไอ้ไอ้ไม่ไอ้ไม่ใช่กิจป๊อปดิไอ้ มันชื่ออะไรวะอ่ากิจแคทเออนี่ขนาดตัวรองนะเนี่ยราคาตั้งสองล้านอะแล้วประเด็นคือโอ้โหมันมันแพงไปไหมอะถ้าอย่างงี้เออพี่ไป เอ เอฟ เค แล้วก็ไปซื้อมันจะไม่ง่ายกว่าหรอวะเอานี่นี่นี่เจ้าฮิปโปทุกคนเจ้าฮิปโปเมลอนราคาสองร้อย สองร้อย เอ็ม อืมอันนี้หนึ่ง billion เวอร์จัดจัดอันนี้หนึ่งคิวเฮ้ยหนึ่งคิวเลยเออ โอ้ไทนี่ไงไทนี่ตอนนี้มีเออมีหนึ่งพันตัวโอ้โหแม่อ่าแป๊บนึงทุกคนไปหาซื้อฮิวก่อนแป๊บหนึ่งเรามีทั้งหมดสามตัวแล้วใช่ไหมตอนนี้คือเราขาดอีกแค่หนึ่งตัววันนี้วันอะไร วันนี้วันเอ่อวันพุธบาสเกตบอลตอนนี้ราคาสิบเอ็ดเด้อไม่ได้เป็นราคาถูกจังอ่ะไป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 ราคาขนาดนี้เอ่อซื้อมาสักห้าตัวเลยแล้วกันในราคามันก็ร่วงละอืม เผื่ออัปเดตมามันอาจจะมีพวก อีโว ทุกคนเราจะได้ทำ อีโว แล้วก็เอามาใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวขาดตัวหนึ่ง อ่ะแปดตัวครบเรียบร้อยครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมไอ้เจ้ากิจเจ้ากิจยังราคา สามสิบ เอ็ม โอ้โหราคาดีปะเนี่ยมันต้องต่ำกว่านี้นะประมาณสักยี่สิบอ่ะอืมราคาแพงเวอร์เลยอ่ะโอ้ยแม่งเจ้า Electric Bunny ราคาสองร้อยห้าสิบอ่าราคาปกติมันเท่าไหร่สี่ร้อยสามสิบเจ็ดคือมันมาจาก เอ็กซ์ สี่ ป่ะไอ Electric เนี่ยไม่ใช่ไงเอามาจากไหนอ๋อเซตนี้ถ้าสมมติเออพี่ซื้อมาก็คือมันจะเพิ่มโอกาสอันนี้หรือเปล่าอ่ะหรือว่าเป็นแค่ best pick เฉยๆอันนี้ไม่รู้ไงอ่าฮะแป๊บหนึ่งนะคือตอนนี้เราซื้อฮิวครบแล้วใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวอืมไม่มีอะไรซื้อแล้วทุกคนคือพี่อยากซื้อไอ้เจ้ากิจเอ่อกิจป๊อปเนี่ยไม่ไม่กิจป๊อปเนี่ยเจ้ากิจแคทเนี่ยให้กับไอ้รหัสรองนะจะได้เอามาเล่นอ่ะราคามันน่าอยู่ที่ประมาณสักอืม ยี่สิบ เอ็ม ไหมแป๊บหนึ่งพี่ขอหาซื้อก่อนขอสัก ยี่สิบ เอ็ม พออ่ะเจ้ากิจแคทไปเจ้ากิจมันลองจากไอ้ฮิปโปเมลอนนี่หว่าขาย สิบ เอ็ม ก็ดีนะเพื่อน สิบ เอ็ม อ่ะโอ้ยยี่สิบเลยเออไม่แพงมาเลยเออเออสามสิบโอ้โหยี่สิบสองตัวแม่ <laughs> มึงสุ่มก็ได้ยังไงวะสามสิบอือหือนี่ราคาเออตลาดปะเนี่ยราคาปกติเปล่า สามสิบ เอ็ม เนี่ยอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันต้องมีห้องอื่นสิถ้าพี่หายรอบนึงแล้วมันไม่เออไม่มีพี่จะพอละอ่ะไปทุกคน ยี่สิบ เอ็ม อืมแสดงว่าราคาปกติอยู่ที่ประมาณสักเอ่อ สิบ เอ็ม ไหมอ่ะซื้อสักตัวแล้วกันยี่สิบอือโอ้โหโคตรแพงเหมือนซื้อคิ้วหนึ่งตัวเลยอ่ะฮะโอเคเอาลืมดูร้านอื่น <laughs> โอ้ยแม่งอืมเป็นการตลาดที่สุดยอดจริงๆพี่ลืมดูร้านอื่นทุกคนโอ้อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ส่งตัวละครให้หลานลองก่อนอยู่ไหนเอ่ยเจ้ากิจป๊อปอืม อ่ะโอเคเรียบร้อยไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าอ้าวโอเคทุกคนงั้นก็อาทิตย์นี้คือเราสุ่มฮิวได้ทั้งหมดประมาณแปดตัวเอาขึ้นมาเลย โอเคเรียบร้อยโอ้โหบาสเกตบอลล้วนเลยอย่างจึงอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมัยไม่ได้ฮะ